ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Twin Pig นะคะ ก็จะไปกันที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราไปกับสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์ค่ะ คือเราไปต่อเครื่องที่ฮ่องกงนะคะ ก็คือว่ารอบนี้เราไปกัน 4 คืน 5 วันค่ะ ค่ะ พอมาถึงบนเครื่องนะคะ คือฮ่องกงแอร์ไลน์เนี่ยก็คือว่าให้กระเป๋า 20 โล 1 ใบนะคะ แล้วก็ carry on ได้ 7 โลปกติค่ะ ขึ้นมาบนเครื่องนะคะ ก็จะมีหน้าจอให้ดูหนังฟังเพลง มีหูฟังแจกให้ แล้วก็ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยค่ะ
ค่ะ คือว่าพอเราลงจากเครื่องนะคะ เราก็จะไปดูที่หน้าจอ คือว่า boarding pass ที่เขาให้เนี่ย2ใบ แต่ว่าใบที่เราจะเอาไปต่อที่โอซาก้าเนี่ยมันไม่มี gate ให้ใช่ไหมคะ เราก็ไปดูที่เหมือนแบบหน้าจอที่เขาบอก gate แต่คือเราต้องรอ4ชั่วโมง เราก็เลยแบบว่า มันเหมือนนานเกินไป คือ flight บินเหมือน gate อะไรเงี้ยยังไม่ขึ้น flight เรา เราก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่อะค่ะว่าเราก็ boarding pass ให้เขาว่าเราอยากทราบ gate เขาก็บอกมา แต่พอเดินมาถึงที่ gate มันก็จะขึ้นให้เลย flight ของเราคือ HX 618ค่ะ คือว่าเราก็แบบผ่านตมอะไรเงี้ยตมคือง่ายมาก แต่ว่าที่ยากคือแบบตอนที่เราจะออกมาพร้อมกระเป๋า คือเราอะโดนตรวจแบบละเอียดมากให้เปิดกระเป๋าเดินทาง แล้วก็แบบว่ามาค้นตัวเราแบบจับนมจับทุกส่วนของร่างกายอะไรเงี้ย คือเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย คือแบบตอนที่ตมคือผ่านมาง่ายมากที่สแกนนิ้วคือไม่ถามอะไร แต่พอกระเป๋าอย่างเงี้ยเขาแบบเหมือนกลัวเราเอายาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเขาก็เลยแบบตรวจเราสองคนอะไรเงี้ย แต่เราก็ผ่านออกมาได้แล้วก็เขาก็ขอบคุณเราเหมือนแบบแบบ ที่ยอมให้เขาตรวจอะไรเงี้ยคือเขาก็เหมือนสุ่มนะแบบแต่คนหลังเงี้ยคนข้างหลังเราก็โดนเหมือนกันเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอะไรเงี้ยเหมือนเขาสุ่มตรวจอาจจะเป็นเพราะกระเป๋าเราใหญ่ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จากที่เราเอากระเป๋ามาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปนั่งนันไกกันนะคะ ก็คือว่าเราซื้อตั๋วมาจาก HIS นะคะ ราคา 660 บาท ก็คือไปกลับ แต่ว่าเขาจะออกเป็นตั๋วชั่วคราวมาก่อน เราต้องไปแลกเป็นตั๋วไว้สำหรับสอดเข้าสถานีที่จะไปนั่งนันไกนะคะ คือเราพักที่นัมบะค่ะ เราพักที่โรงแรมคาเนดะ ค่ะ จากสนามบินคันไซนะคะ ไปที่นัมบะนะคะ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นโรงแรมนะคะ เราก็พักอยู่ที่ชั้น 7 ค่ะ คือจองกับ Agoda นะคะ ตกคืนละ 2,960 บาทนะคะ คือห้องดีมากค่ะ คือห้องกว้างกว่าที่คิดแล้วก็สบายค่ะ มีแม่บ้านมาทำความสะอาด แล้วก็มีพวก มีดโกน พวกแบบว่าแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยให้ คือแบบดีดีมากกว่าที่คิดคิดว่าจะแคบกว่านี้ แต่ว่ากว้างมากเลยค่ะ ค่ะแล้วจากที่พักของเรานะคะมันก็ไม่ไกลจากย่านโดโทนบุรีนะคะคือเราก็เลยมาเดินเล่นกันหลังจากที่เอากระเป๋าไปเก็บกินข้าวอะไรอย่างงี้คือคนเยอะมากเลยค่ะแบบเยอะแบบเยอะแบบ เยอะมากๆไม่อย่าบอกว่าถ่ายรูปเลยคือแบบว่าเดินยังลำบากอะดูจาก ตามคลิปนะคะคือแบบคนเยอะจริงๆหรือว่าเราไปแบบช่วงหลังปีใหม่หรือว่าไงไม่แน่ใจหรือว่า เยอะอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้ว